โอ้โหสวยครับผมสวยครับ สวยเหมือนในคลิปเลยนะครับ
เรียนมีน้อยจ้ะ
นี่ครับผมโอ้โหสวยจริงครับผม
ไกลไหมคะ
ใช้มีดยี่ห้ออะไรครับเนี่ย
ใช้ได้
คนนี้นะครับผมบ่าวนิพนธ์พากินพาเที่ยวนะครับผม
920
จะ รีวิวอยู่ร้านนี้ตลอดเลยนะครับประจำเลยนะครับฝากติดตามพี่เขาด้วยนะครับ ทุเรียนสวยๆนะครับผมต้องเป็นร้านเฮียรักษ์นะครับผม สวัสดีนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน เฮียรักษ์ทุเรียนหมอนทองระยอง
ตามกันละ
เกรด 3A นะครับร้านนี้ก็ขายอยู่ที่ ตลาดนัด ธรากรนะครับ รามคำแหง166นะฮะเดี๋ยวเรามาดูเฮียรักษ์ปอกทุเรียนแบบเทพๆกันนะครับ
ลองดูพี่ กี่ลูกครับพี่ เดี๋ยวหาข้อสุกพอดีให้คุณป้าที่ว่ามานะขึ้นรถมาเลยนะมาฟัง
ช่วงนี้ก็ทุเรียนก็ยังพอมีอยู่นะครับมีขายทุกวันนะครับแต่ก็จะยังไม่เยอะนะครับไปปลายฤดูกาลแล้วนะครับ
ได้ไหมพี่ ดูมันแก่ดีนะพี่นะ น่าจะได้พี่
โอเคไหมครับลูกนี้
สองลูก เดี๋ยวมาปังพ่อให้คุณป้าสามลูกที่ว่าใจมา
สวัสดีครับมันจะบอก
มีหน่อยเดียว วันนี้เมียมาหน่อยเดียว
บ่าวนิพนธ์มาสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ บ่าวนิพนธ์พากินพาเที่ยวนะครับ มาช้าเลยนะครับวันนี้นะ
ขอเพื่อนเดียวขอเพื่อน
ครับผม นี่นะครับคนนี้นะครับผมที่รีวิวร้านเฮียรัก
ฝาก FC ด้วย
ทุกวันเลยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ ครับผม ตัวจริงพี่รอฮะ
เดี๋ยวพี่เอาไว้ก่อนนะแป๊บนึง พูดนี้ได้แล้ว
ว่า
เบา ครับผมหน่อยมื้อนี้หน่อยมื้อนี้
ใกล้เบิร์ดแล้วบ่ครับ
เดี๋ยวเราลบไปได้นะ
แล้วลูกค้ารอเลย
มีน้อยไปเนี่ยเบา 3 โล 9
วันนี้ ทุเรียนลงมาน้อยนะครับลูกค้ารอกันเต็มร้านเลยนะครับ
3 ลูก
ไม่พอขายนะครับวันนี้
3 โล 9 3 โล 8
นี่ลูก
เอาลูกนะ สุกพอดีไหม
ให้ลูกค้าดูก่อน
ออเดอร์ก็โทรมาสั่งเยอะเลยนะครับแต่ เฮียรักบอกจะหมดแล้วนะครับไม่รับนะครับ วันนี้นะ เดี๋ยวลูกค้ามาเสียเที่ยวนะครับ
7 โล 7นะคะ 1,770 บาทนะจ๊ะ ได้ไหม
มา
อ่า 230
โอ้ภูใหญ่มากครับทุกคนครับภูนี้นะฮะ
นี่รถอะไรมาเนี่ย
รถยนต์นะพี่
10 บาทนะคะ
ครับผม เอาสคริปต์พี่เอาสคริปต์หน่อย
เอาเลยพี่จัดเลย
พี่เอาผมเข้าช่องพี่หน่อย
<laughs> อ๋อ
วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะครับผมมากับพี่บ่าวนิพนธ์นะครับผมพากินพาเที่ยวนะครับผม
มาเจอกันเลยเนี่ย ยูทูบเบอร์
FC ผมเลยครับผมดูพี่เขามาตลอดนะครับ
ใช่ครับโอ้ขอบคุณมากครับผม
ผมก็ตามพี่เขามาเหมือนกันครับ
ต่างคนต่างติดตามกันนะ
<laughs> ครับผม
<laughs>
วันนี้มาเจอกันแล้วนะครับ
ยังเหลืออยู่เยอะในถ้ำอยู่
ก็ฝาก FC
อะไรนะพี่
พี่บ่าวนิพนธ์ด้วยนะครับผม
อ๋อ อีกคนนึงยังไม่มา
ครับผมฝากติดตาม
ติดถ้ำอยู่
ช่อง YouTube ตลอนถ่ายคลิปด้วยนะครับ ฝาก
ของแท้ของแท้ครับ
ตอนนี้กำลังกกยิงอยู่นะครับ
เอาอีกแล้วมีแล้วเหรอ
มีอีกแล้ว
ออกสื่อด้วยนะเนี่ย แจ้งว่าห้ามออกสื่อแกบอก
เยอะเยอะ ยังไม่ออกชื่อ
นี่นะครับผมวันนี้
อ๋อ
โอ้โหสวยครับผมสวยครับ สวยเหมือนในคลิปเลยนะครับวันนี้ได้มาเห็นตัวเองกับตาตัวเองนะครับ วันนี้
เหมือนกับอยู่ในคลิปไหมพี่
ใช่เหมือนครับพี่สวยครับทุเรียนสวยเลยนะครับร้านนี้ครับ เกรด 3A จริงๆครับนี่นะฮะ หมอนทองระยองคัดพิเศษเกรด 3A นะครับ
เอาแล้วแบบไหนคะเนี่ย
นี่ฮะไม่เชื่อให้ดูเลยนะครับ
ทำค่ะ กินวันนี้เหรอคะ
ว่าอยู่บ่าวที่พลต้องมาวันเนี้ย
มาเลยวะครับวันหยุด
แต่ทุเรียนไม่ค่อยสุก
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะเฮีย
วันนี้โล230นะครับทุกคนนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จ้า
วันนี้เรา
เปิดค่ะแต่ว่าทุเรียนมีน้อยจ้ะวันนี้
นี่ครับผมโอ้โหสวยจริงครับผม
ที่อยู่ไกลไหมคะ อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ
ใช้มีดยี่ห้ออะไรครับเนี่ย
ใช้ได้ค่ะ
เพนกวิน
เพนกวินนะครับนี่นะฮะ ใครที่อยากค้าขายทุเรียนนะครับผมยี่ห้อนี้ลองซื้อ
อยากมา
ไปปอกทุเรียนได้
ดูอ่ะพี่เพราะว่ามันมีน้อยแล้ว
อันนี้กินพรุ่งนี้ไปเลยบอกแล้ว
ไม่เยอะค่ะพี่
ถ้าอยู่ไกลอยู่ไกลไม่ต้องมานะจ๊ะ
ซอยมิตีน
ลูกค้าโทรมาสั่งเพียบเลยนะครับวันนี้นะ
ลูกใหญ่ๆมันน่าจะมีแต่ห่ามอ่ะพี่
ใช่มิตรหาม เราจะกินพรุ่งนี้
ที่วันนี้มันจะเป็นลูกเล็กอะพี่มาดูเองได้ไหมถ้าอยู่ใกล้นะ จ้าจ้า ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม เดี๋ยววันนี้ช่อง YouTube ตลอนถ่ายคลิปนะครับผมถ่ายให้ดูยาวๆนะครับผมวิธีปอกทุเรียน วิธีการขายทุเรียนแล้วก็ บรรยากาศการขายของร้านนี้นะครับผมให้ดูกันยาวๆเลยนะครับไม่ตัดต่อนะครับ
ใช่ แกจะรู้เปล่า โทรไปบอกแกเลยพี่มันมี ถูกแค่สองลูกกับลูกหามลูกนึงหามไหมมา
ปอกทุเรียนดูเพลินมากครับทุกคนนะครับ
หามกินพรุ่งนี้ถ้าพี่ไม่เอา
ขายดีมากครับร้านนี้นะครับ
ผมจะได้ขายคนอื่น
ครับ ครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้มาก่อนร้านเฮียรัก
นี่
เฮียรักอาราเบ้เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เรา มาเจอยูทูบเบอร์แล้วผมโดยไม่ได้นัดหมายนะครับ เจอเลยครับผม
สวัสดีครับผม
กับ
ครับ
อะไรวะ ตลอนถ่ายคลิปนะพี่
ช่อง YouTube ตลอนถ่ายคลิปนะครับฝากด้วยนะครับ
เข้าไปกดติดตาม มียูทูบเบอร์มาตัวหนึ่งเลยครับผมเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายครับ เวลาวันนี้ เฮียรัก มีทุเรียนมาน้อยนะผมวันนี้ทุเรียนใกล้หมดแล้วนะ ระยอง
ได้สุกสองลูกอะค่ะพี่แต่ว่าอีกลูกนึงมันเป็นห่ามอะค่ะพี่ได้ไหม
เนี่ยมีบัตรคิวไหมครับ
หามกินพรุ่งนี้
ห่ามกินพรุ่งนี้ค่ะ
ลูกค้าก็
อ๋อจ้ะ
ยืนรอแล้วนะ
ใช่ค่ะพี่
ก็
จ้ะ
ไป
มีค่ะพี่
บรรยากาศ
ใกล้ถึงร้านแล้ว แม่แกมาดูนี่ก็ได้
เหยียบจะมับเลยเนาะ
เมื่อกี้บอกว่าอยู่บนทางด่วนถึงแล้ว
ครับผม สั่งได้เลยนะครับอยากได้แบบไหนนะครับผม
อ้าวคิวต่อไปครับ
นั่นสิ พี่
ของ
เมื่อกี้โทรมาบน
คิวต่อไปเลยนะครับ
เฮียนะ
ทางด่วนตอนนี้ใกล้ถึงร้าน ของเฮียเอาค่ะ
ร้านอะไรครับ บรรยากาศวันนี้มี
หามนี่
แค่นี้ครับ
หามกรอบนอกนุ่มในเนื้อเหลืองๆเนี่ย
ไปแล้วนะครับ
นี่สองคิวครับ
นี่เนื้อเหลืองๆ สวยมากเนี่ย
สวยนะครับผม
ดูดิจับก็ข้างในนะข้างนอกมันจะแข็งนิดนึงข้างในมันจะนุ่ม
วันนี้ทุเรียนมีน้อยครับ แต่ก็สวยทุกภูเหมือนเดิมนะครับ
ลูกนี้กี่โลครับเนี่ย
4 โลพอดีครับ
ลูกนี้4โลนะครับ
4 โล
สวัสดีครับบ่าวนิพนธ์
สวัสดีครับเฮียรักครับผม
920 บาทจ้า
ขัดเหมือนเดิม
บ่าวนิพนธ์เจอกันทุกอาทิตย์นะครับ
เจอกันทุกวันอาทิตย์ครับผม
มีการนัดหมาย
นี่นะครับ
สวัสดีครับ
คนนี้นะครับผมบ่าวนิพนธ์พากินพาเที่ยวนะครับผม
สวัสดีครับผม
จะ
920
รีวิวอยู่ร้านนี้ตลอดเลยนะครับประจำเลยนะครับฝากติดตามพี่เขาด้วยนะครับ
โอเคนะฮะ
ประจำทุกอาทิตย์
ครับผม
ไม่ใช่ทุกวันครับ
ทุกอาทิตย์นะครับบ่าวนิพนธ์
FC พี่เขาเยอะมากครับ
มาดูทุเรียนสวยๆกันนะครับ
ทุเรียน วันนี้
ลูกนี้จะเป็นกรอบนอกนุ่มในนะครับ
ของแท้ครับ
จ้า
ต้องเฮียรักอาราเบ้ครับผม
230 บาทจ้ะ ค่ะ
วันนี้ราคาทุเรียนอยู่กิโลกรัมละ230 บาทนะครับผม
ลูกนี้จะเป็นกรอบนอกนุ่มในนะครับทุกคน
เดินครับ
ครับพี่อ๋อเมื่อวานนี้เอาไว้เลยไว้เลยไว้แพ็คเลยเดี๋ยวหาสุกไปพี่พี่เอาสุก ไม่ได้เอาหาม
FC ลูกค้า เยอะมากครับทุกคนร้านนี้นะฮะ ทุเรียนสวยๆนะครับผมต้องเป็นร้านเฮียรักนะครับผม
เอาไว้เลย ขึ้นแพ็คเลย
โลละ230ครับผม ใช่ครับหมอนทองระยองใกล้จะหมดลูกแล้วครับ มาตามก่อน
หมอนทองระยองนะครับผมช่วงนี้ก็ปลายฤดูกาลแล้วนะฮะแต่ก็ยังสวยนะครับทุกคนนะครับ
เดี๋ยวหาสุกก่อน
เนื้อดีกินอร่อยนะครับ
ถ้ามัน สุกไม่มีก็ มีตังค์พี่ไป
โอ้ ทุเรียน
ใช่ไหมพี่กลัวมันจะไม่มีสุก
หมดแล้ว
มาพี่
หมดแล้วครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ
สวัสดีครับพี่
ใกล้หมดแล้ว
ครับ มีน้อยจริงวันนี้
เนี่ย
170
ครับบรรยากาศร้านทุเรียนเฮียรักครับในช่วงเปิด
ร้านเฮียรักก็มีหลายกล้องเลยครับ
ถามแล้วฟังว่าเราซื้อกี่บาท
ร้านแต่ดูเหมือนก็จะปิดร้านแล้วเพราะว่า ทุเรียนมีน้อย
สองแล้วถามว่ากี่บาท
วันนี้ก็มียูทูบเบอร์มารุมนะครับ นี่ฮะวันนี้มา3ช่องเลยนะครับ ช่องใหญ่เลยนะครับพี่กุ๊กไก่นะครับ
โอ้
หาสุกดูมันมี
มีเท่านี้นะ
มีแค่นี้เหรอครับ
ครับผม
น้อย
พอนะ
ถ้าไม่พอก็ปิดร้าน
ไม่พอปิดร้าน
<laughs>
หาไม่ได้แล้วใช่ไหม
มันหาไม่ได้ครับ
หาไม่ได้แล้วนะฮะไปปลาย
ใครก็อยากจะเอางานหยุดเดี๋ยวรอวันหยุดเนาะ
ฤดูกาลแล้วนะครับ ครับผม วันนี้วันหยุดนะวันอาทิตย์นะครับ
ทำไงได้นะครับ
ลูกค้าแน่นร้านนะฮะร้านแทบแตกเลยนะวันนี้นะฮะแต่ทุเรียนน้อยนะครับ100 กิโลนะวันนี้
สวยๆครับ
น่าว่าชั่วโมงเดียวก็หมดแล้ว
น่าจะหมด
บรรยากาศนะ เตอร์มา
วันอาทิตย์นี่ไม่ต้องห่วงเลยนะ
กล้องเลยนะ
ทุเรียนสวยๆครับ
เนื้อเป็นครีมนะครับ
พี่ดูสุกก่อนนะเดี๋ยวหนูดูสุก สองลูกได้ไหม
ได้แล้วครับ เปลือกบางมากเลย เรียนครับ
หมอนทองระยองคัดพิเศษเกรด 3A นะครับ
พันเท่าไหร่ครับเท่าไหร่
วันนี้ลูกค้ามารอตั้งแต่ยังไม่เปิดร้านเลยนะครับทุกคนนะครับ
คัดได้ไม่เยอะนะครับ
โอเคนะครับคลิปนี้ผม ก็ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะครับช่วงนี้ก็ยังมีอยู่นะครับทุเรียนหมอนทองระยองนะครับผมเกรด 3A เลยนะครับร้าน เฮียรักนะครับผม